ปัจจัยที่ทำให้ลงทุนนะคะสำเร็จในการที่จะลงทุนในธุรกิจโรงแรม วันนี้มีปัจจัยอะไรบ้างมาดูกันค่ะ อันแรกสุดก็คือว่าเป็นในเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้าเป็นเหตุการณ์ปกตินั้นก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเมืองไทยนั้นเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวนะที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะคะ ส่วนอันที่สองเป็นในเรื่องของนักท่องเที่ยวที่ชอบมาเดี่ยวๆมากขึ้น คือไม่เขาเรียกว่าเป็นประเภทที่ไม่ง้อทัวร์นั่นเองนะคะ คือจะมาใช้เดี่ยวเขาเรียกว่า backpack อะไรอย่างนี้นะคะ และอันที่สามเป็นในเรื่องของทำเลที่ตั้งที่วันนี้เป็นเมืองที่มีเสน่ห์เป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวนั่นเอง ยกตัวอย่างเห็นภาพเช่นนะคะจังหวัดอยุธยาก็จะมีเมืองเก่านะ บอกเลยว่าเป็นเมืองเก่าเป็นเมืองโบราณเนี่ยเป็นอะไรที่นักท่องเที่ยวชอบมากๆนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนอันที่สี่เป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าวันนี้เนี่ยในด้าน ของตัวเขาเรียกว่าบริการนะเป็นบริการที่เขาเรียกว่าโรงแรมนั้นบริการพ่วงยกตัวอย่างเช่นนะการบริการซักเสื้อผ้าให้ฟรีอะไรอย่างนี้นะคะเป็นต้นนะคะ และอันที่ห้าก็เห็นจะเป็น ในเรื่องของวันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโรงแรมนะ ในเรื่องของการออกแบบนั่นเอง ออกแบบได้ประทับใจนะคะที่ทำให้นะเกิดการดึงดูด ลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวนั้นนะเมื่อเข้าไปพักโรงแรมแล้วชอบสไตล์การออกแบบการตกแต่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่คือนะสิ่งที่ทำให้นะเมื่อไหร่ก็ตามที่ลงทุนโรงแรมโรงแรมนั้นทำให้เกิดความสำเร็จนะคะเกิดขึ้นนั่นเองนี่คือนะปัจจัยต่างๆที่มีผลต่อการลงทุนโรงแรมนั่นเอง วันนี้ควายก็นำนะสาระดีๆเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะคะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และวันนี้ถ้าท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนอสังหา ก็ไปติดตามควายได้ที่เพจครูอัยอสังหานะคะ คราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีๆมาแบ่งปันนั้น แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ